จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ อย่ามัวมานั่งชมดาว เดี๋ยวชายคงไม่คอยพา คิวคุณรอต่อยาวตั้งหลายว่าทำไมไม่มาลองชม
เหงาเหมือนกันครับ
ก่อนขึ้นไปเรายังพูดกันเลยว่าคิดถึงบิ๊กนะ
อ่าก็คือ คิดถึงพี่บิ๊กไว้แล้วกันแล้วก็ทำให้เต็มที่อย่างเงี้ยครับ
จะว่าไป D2B กับสมาคมชมดาวนี่ก็เหมือนดวงเราจะสมพงษ์กันเหมือนกันนะ เพราะว่าปาร์ตี้ ศูนย์ศูนย์แปด เราก็มีแขกรับเชิญเป็น สาม หนุ่ม D2B ตอนนั้นที่น้องบิ๊กกำลังเกิดอุบัติเหตุใหม่ๆ โอ้โหทางเราก็ลุ้นค่ะ ลุ้นคุณผู้ชม ลุ้นให้น้องหายเร็วๆ เพื่อที่จะมางานได้ มาซ้อมไม่ได้ไม่เป็นไร ตอนนั้นรู้สึกว่าสองหนุ่มมาซ้อม
ใช่ครับ
เรายังรู้สึกว่าเออมาซ้อมไม่ได้ไม่เป็นไรนะ วันมาจริงต้องแหมมาได้ ทุกคนก็ลุ้น แต่แล้วก็ มาไม่ได้ เป็นงานแรกไหมคะที่ได้ออกงานสองคนครั้งแรก ในศูนย์ศูนย์แปด
น่าน่าจะ
น่าใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
รู้สึกยังไง
คือวันนั้นรู้สึกรู้สึกเหงาครับ แต่ว่าไม่ได้
ว่า ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้น
ไม่ได้หดหู่ไม่ได้อะไร
บิ๊กก็ก็ยัง
กำลังจะดีแล้วนะหาย
กำลังจะดีครับตอนนั้นกำลังจะดี
อืม
กำลังคือเป็นภาพที่
เหมือนคล้ายๆกับว่าขอเวลาพักฟื้นใช่
ดีแล้วแหละทุกอย่างกำลังพักฟื้น ใช่ ก็คือมีเหงาเฉยๆเวลามองเฮ้ย
แค่แค่อยู่กันสองคนอะไร
อืม ถ้าเผื่อบิ๊กอย่างนี้ต้อง
ครับ
ต้องคิดอย่างนี้
จีบพี่หนูพี่แหม่มแน่เลยอะไรเงี้ยพี่น้องแหม่ม่ใช่ครับ
ใช และยิ่งภาพคอนเสิร์ตที่จะได้ชมต่อไปนี้นะคะก็คงจะยิ่งบอกความรู้สึกของทั้งคู่ได้ดีค่ะลองไปชมกันค่ะ
คือเวลาพี่ดูภาพนี้ทีไรแล้วรู้สึกว่า เขิน
คนเยอะมากในวันนั้นเรียกว่าเป็นพลังส่งพลังใจไปให้กันอย่างเต็มที่เลยแล้วเป็นเพลงที่เพราะมากๆตอนที่เรียบเรียง รู้สึกยังไงตอนเขียนนะคะ
ก็มันมาจากการที่ ตอนนั้นเราไปไปเยี่ยมพี่บิ๊กไงครับ แล้วอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถคุยคุยกันได้เป็นเป็นเป็นเสียงออกมาอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปเยี่ยมพี่บิ๊กก็ยิ้มเราก็ถามว่าเป็นไงบ้างพี่ ไอ้ไอเนี่ยมันมันเป็นยังไงสายยางความรู้สึกมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเขาก็เขียนแบบบอกว่า โอ้แดนเจ็บมากเลยทรมานอึดอัดอะไรเงี้ย เราก็บอกเปลี่ยนมาให้ผมไหมอะไรเงี้ยครับเขาบอกเขาเขียนมามาว่าบ้า <laughs> คำเดียวแล้วมีใช่ครับ
เหรอตั้งแต่คอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ย ทำให้เรารู้สึกได้ไหมคะว่าต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกี่คอนเสิร์ตเราไม่สามารถทำคอนเสิร์ตได้สองคนแน่ๆ
คือจากคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่มีถึงมีพี่บิ๊กอยู่ด้วยเนี่ยก็ มีน้ำตาอยู่แล้วทุกคอนเสิร์ต คือถ้าขึ้นกันสองคนคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกมันคงน้ำตาท่วมครับผมคือแดนเองแดนว่าแดนกลั้นอยู่แต่ว่าบางคนก็กลั้นไม่อยู่
เพราะว่าเขาอาจจะเป็น
ไม่รู้ทำ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็
เล่าอะไรให้ฟังครับ
ไม่ครับ <laughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เล่ามาเล่ามาเรารออยู่
เมื่อไม่นานวันนี้ครับ
ครับ
ก็ไปทำงานเกี่ยวกับอัลบั้มเพลงนี้ครับ
ตื่นเช้ามาก ง่วงนอน
ก็ ร้องเพลงอยู่ข้างๆเราไงครับเราต้องถ่าย ลายซิงด้วยกันร้องไป พี่บีมร้องเสร็จใช่ป่ะครับ ปุ๊บสั่งคัดเราก็หันไป น้ำตาน้ำตาคลอเราก็ ด้วยความปากไว บอกโหยบีม ร้องไห้เหรอโหขี้แย่ขี้แย่ร้องไห้อะไรไม่ต้องร้องหรอกเรียกคนทั้งกองมาดูบอกอุ้ยบีมร้องไห้พี่
หาวครับ
ซึ่งในใจเราอ่ะนึกว่าพี่บีมหาวแล้วก็อะไรเงี้ยครับแซวเล่น
อ๋
ถูก
สัก
อ
ต้องครับหาวพอแล้ว
พัก เริ่มเบะ
พอแล้ว หาวครับ
โฮเลยป่ะ
เริ่มเบะเอาไม่อยู่เลยครับ
โฮเลยเลยวันนั้น
ใช่เบะแล้วก็ต้องหลบไปพักแป๊บหนึ่ง
พี่รู้สึกว่าในสามหนุ่มเนี่ยบีมอ่อนไหวที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าหนูรู้สึกนะหนูร้องออกมาเลยอย่าเก็บไว้ถ้าหนูเก็บไว้มันจะเป็นสิ่งที่กดกดทับไว้ในใจเยอะๆอันนี้อันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะ วันนั้นทำถูกแล้วไม่ได้หาวค่ะน้องเขาร้องไห้คิดถึงคิดถึง
ผมเข้าใจผิดเอง
คิดคิดอะไรอยู่คะตอนนั้นพอร้องเสร็จแล้วคิดอะไรอยู่
ก็คือในการถ่ายเนี่ยก็ ทุกอย่างก็จะคือทำเหมือนกับมีบิ๊กอยู่ด้วย แล้วก็
คือทุกอย่างจะเว้นเอาไว้
เว้นเอาไว้ให้เขา
เสมอ
เหมือนเขายืนอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย ก็คิดถึงอะไร
ตลอดเวลา
หาวครับ
สรุปว่าหาวครับ
<laughs> หาวครับ
ตอนที่น้องบิ๊กป่วยหนักๆน้องน้องบีมไปบวชจะเหลือก็คงแต่น้องแดน
ครับ
ตอนนั้นเคว้งไหมคะทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นนี่ยอมรับว่า ฟุ้งซ่านพอสมควรครับในสมองมันแบบ มัน มันมันคิดอะไรไปเยอะแยะไปหมดไม่ อยากจะไป หาพี่บีมที่วัด ก็
แต่ว่าก็ได้เจอกันนะ
ก็ ก็ได้เจอกันครับหมายถึงว่า
ตอน
ตอนที่พี่บีมยังบวชอยู่อ่ะ
ใช่ก็มา
แต่ก็มันก็อยากจะไปหาที่วัดหมายถึงว่าอยากไปอยู่อยากไปคุยรู้ว่าพี่บีมเหงาแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันค่อนข้างจะไกลแล้วเราต้องเรียนหนังสือด้วยคือช่วงนั้นเราก็ พยายามคือไปเรียนเรียนอย่างเดียวแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องเรียนหนักเพราะว่าไม่อยากให้คิดอะไรครับ
ไม่อยากให้มันมีเวลาว่าง
ไม่อยากอะไรมันแวบเข้ามาครับครับ
แต่เขาเจอเจอนะครับก็ผมมาเยี่ยมตอนนั้นเป็นเป็นพระก็
นะคะ
ใช่
มามาที่โรงพยาบาลเนี่ย
แล้ว
มาแดนเขาก็มา
อ๋อ
คิดถึง
ดี
มาถึง
ไหมครับ
ดีมาที่
คิดถึงมากแบบหน้าแบบออกมากใช่ครับหน้าออกมากว่าคิดถึงมากแต่มาถึง
ตอนนั้นเป็นพระอยู่ มาที่โรงพยาบาล
ก็ยืนอยู่หลังพี่พีอาร์พี่พีอาร์คุยคุยกับเขาไปไปพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเขาก็ไม่เอากลัว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
คือกลัวกลัวจะ
กลัว
ทำตัวไม่ถูกอ่ากลัวทำตัวไม่ถูกเป็นพระ
พูดอะไรผิดไงครับ แล้วก็เกรงครับใช่ แล้วนี่ก็บอก
ผมบอกว่าโยมไม่เป็นไรเข้ามาคุย
<laughs> พูดโยงกับเราอะ
เฮ้ย ก็เรียกโยมเนี่ยอาตมาไม่ไม่
บอกว่าเขาบอกว่าโยมไม่ต้องเกรง
ทำจะพูดยังไงครับตอนนั้นเป็นพระ
ทำตัวตามสบายเลยครับ
เออ
ก็แบบก็มันก็คุยกันเนาะ ผมมีเรื่องเล่า
คือ
เรียบเรียงไม่ถูก
เรา คือเรามีเรื่องเยอะมากที่จะคุยกับเขาไงครับแล้วว่าคือพี่ ผมมีเรื่องจะเล่าพี่เยอะมากเลยแต่
แต่เล่ายังไงเดี๋ยว
แต่พี่คือไม่รู้จะเรียกพี่หรือเรียกอะไรไงครับหลวงพี่หรือ
หรือหรือ หรือหรือพระหรือ
ครับ
เออ
แล้วเขาแล้วเขาอยู่อย่างเงี้ยครับคือพี่บิมอยู่อย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายก็เรียกหลวงพี่ อ้าวจะให้นั่งยังไงเราเป็นพระ
ก็ใช่ไงพี่แล้วผมจะคุยกับพี่ยังไงอะ
ต่างคนก็ต่างทำตัวไม่ถูกเออ
ครับ
แล้วก็นั่งคิดเหมือนกันนะ
หลังจากที่สึกออกมาแล้วมานั่งคุยปรึกษากับแดนไหมคะว่าอนาคต D2B เราจะเป็นยังไงได้มีโอกาสคุยกันไหมคะ
อืม ก็มีนะครับ ก็ ก็คุยกันออกมาบอกว่าจริงๆเขาก็ ถ้า D2B เนี่ยยังไงก็ต้องมีบิ๊ก แน่นอนอันนี้คือเป็นเป็นข้อเท็จจริง
ครับ
ซึ่งยังไงมัน ถ้าไม่มีบิ๊กยังไงก็
ก็ไม่ใช่ดี
ไม่ใช่ดี
ทูบี
ทูบี
แล้วเรียกได้ว่าจู่ๆเรากำลังประสบความสำเร็จเงินทองกำลังเก็บได้กำลัง
ครับ
จะมีอนาคตแล้วทุกอย่างก็จบลงกำลังใจทั้งหมดมันมาจากไหนคะ
หลักๆเลยผมนะว่า แฟนเพลงนะครับพ่อแม่ โอ้ทุกคนครับทุกทุกทางเพราะว่าทุกคนทราบ
แล้วเรากันเองล่ะให้กำลังใจกันยังไง
เราก็คือการปลอบกันมันก็เป็นปลอบแบบ ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าอีกคนนึงก็รู้สึกยังไงครับเพราะงั้นมันคงช่วยกันมากไม่ได้
แต่แดนทำงานหนักหน่อยฮะ แดนทำงานหนักเพราะว่าเฮ้ยพี่ไม่เป็นไร ผมก็
ส่วนมากจะอย่างเงี้ยครับ
โยมไม่เป็นไรโยม
สึกละ
อ๋อสึกแล้ว
หลังจากหลังจากศึกแล้วหลังจากศึกแล้ว
อ๋อหลังจากสึกแล้ว ก็จริงๆเป็นพูดปลอบใจกันและกันเนี่ยฮะ
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์คำถามไหนที่ทั้งสองคนถูกแฟนๆถามมากที่สุด
จะถามถึงอนาคตซึ่ง ทุกครั้งที่โดนถามเนี่ยพวกเราสองคนก็จะอึ้งแล้วก็เออจริงๆก็ยังไม่ทราบ
ครับ
เพราะว่า
คือมันจะถามแบบจะยุบวงไหมแล้วก็อาการที่บิ๊กเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
มัน
หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้
มันไม่มันไม่ใช่แดนให้ครับ ที่ผ่านมานี่ทุกคนให้นะครับ ทุกคนให้ชีวิตแดนทุกคนให้ ให้ D2B มันเกิดขึ้นติดอยู่ในใจหลายๆคน รวมถึงติดอยู่ในในตัวแดนว่าครั้งหนึ่งผมนี่แหละหนึ่งในสมาชิกวง D2B
ถ้าเผื่อมันเป็นความฝันพวกคุณก็ทำให้พวก เด็ก ผู้ชายสามคน ฝันดี